สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ นาข้าว นะครับ หรือการปลูกข้าวในช่วงฤดูร้อน ที่ทุกท่านกำลังปลูกอยู่นะครับ แล้วก็ กำลังจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยปัญหา ข้าวที่ปลูกในช่วงฤดูร้อนหรือว่าช่วงเดือนเมษายนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีแรกที่เราจะเจอนะครับ ปัญหาแรกเลยก็คือ ข้าวตายจาวนะครับ หรือข้าวตายนึ่ง ข้าวที่ แทงหน่อหรือว่าแทงยอดออกมาจากดินเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนจัดน้ำร้อนจัดนะครับ ผมแนะนำนะครับ แนะนำจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาก็แนะนำให้หว่านน้ำเยอะนะครับ จะดีกว่า เพราะว่าน้ำเยอะเนี่ยจะช่วยเป็นตัวบังคับให้ดินเนี่ยแห้งช้านะครับ หรือว่าให้ดินเนี่ยอิ่มน้ำให้ได้มากที่สุดในช่วงอากาศที่ร้อนแบบนี้ แถม สังเกตนะครับ ตอนช่วงที่เราหว่านข้าวเนี่ย สังเกตนะครับว่ากระสอบที่เราทิ้งไว้อยู่ริมหัวคะนาหรือว่ากระสอบที่เรายังไม่ได้หว่านเนี่ย ข้าวจาวมันจะแห้งไวมากนะครับ แต่ถ้าเรามีน้ำอยู่ในนาเนี่ยการที่เราหว่านข้าวพวกนี้ลงไปในนาเนี่ย จาวข้าวเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวนะครับ แล้วจาวข้าวเมื่อมันโดนน้ำในนาเนี่ยจะทำให้มันฟื้นตัวอีกต่างหากนะครับทำให้ข้าวเนี่ย เติบโตได้ปกตินะครับในฤดูร้อนแล้ว ดินไม่แห้งไวจาวข้าวไม่เหี่ยวไวนะครับทำให้การหว่านข้าวลงไปเนี่ยขึ้นดีขึ้นทุกเมล็ดนะครับแนะนำให้ทุกท่านเนี่ย หว่าน น้ำเยอะจะดีกว่านะครับหรือหว่านตามคลิปที่ผมเคยหว่านมาเลยก็คือใช้สูตรการหว่านน้ำเยอะนะครับ ถ้าเราหว่านน้ำขลุกขลิกหรือหว่านน้ำน้อยเนี่ยปัญหาจาวจะเน่าเยอะนะครับเสียหายเยอะ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับเรื่องการ หว่านข้าวในฤดูร้อนปัญหาที่เจอก็คือจาวข้าวไม่ค่อยขึ้นนะครับหรือว่าตายนึ่ง ก็จบไปนะครับวิธีแก้ปัญหา ก็คือการหว่านน้ำเยอะแทนนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราหว่านแล้วข้าวขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่พวกท่านจะเจออันดับต่อไปก็คือเพลี้ยไฟ นะครับ เพลี้ยไฟนี่ มันมักจะเกิดในช่วงฤดูร้อนนะครับหรือว่าช่วงอากาศเนี่ย ไม่มีฝนนะครับ วิธีที่เราสังเกตได้ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าปลายใบมันจะไหม้นะครับขาวม้วนนะครับปลายใบไหม้ขาวม้วน มีจุด ตรงใบนะครับลายๆเหมือนเชื้อราแต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่เชื้อรานะครับมันเป็นเพลี้ยไฟ สามารถทำลายแล้วก็ รบกวนข้าวพวกท่านเนี่ยไปได้จนอายุถึง30วันเลยนะครับ เพลี้ยไฟเนี่ย ผมบอกไว้นะครับ ก็วิธีแก้ของผมก็ ตอนฉีดยาฆ่าหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นยาคุมนะครับยาเก็บ หรือว่ายาฆ่าเนี่ยไม่เกิน10วันเนี่ยท่านจะต้องใส่ไทอะมีท็อกแซมไปทุกรอบนะครับ รอบหนึ่งก็คือ100 กรัมเนี่ยได้5ไร่นะครับ ก็จะทำให้ แมลงหรือเพลี้ยเนี่ยไม่ดื้อยาด้วยแล้วก็ฟื้นฟูต้นข้าวได้ดีด้วยนะครับหลังจากที่โดนทำลายอันนี้ก็คือวิธีแก้ปัญหาและสิ่งที่พวกท่านจะเจอนะครับในช่วงอากาศร้อน เสร็จแล้วสิ่งที่พวกท่านจะเจอขั้นต่อไปก็คือการหล่อน้ำนะครับหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแล้วเราก็ ฆ่าเพลี้ยไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วข้าวเริ่มจะฟื้นตัวหญ้าเริ่มจะมีอาการเหลืองแดงนะครับก็ให้ทุกท่านเติมน้ำใส่ นะครับปัญหาที่เราจะเจอกันในการเติมน้ำใส่ก็คือ ปัญหาข้าวจมน้ำนะครับ ก็ถ้าเราหล่อน้ำเนี่ยข้าวมันจมน้ำนะครับก็ให้สังเกตตะไคร่น้ำ ถ้าตะไคร่น้ำไม่จับข้าวแล้วตะไคร่น้ำไม่คุมผิวน้ำนะครับไม่คุมผิวน้ำผิวดิน ตะไคร่น้ำนี้เกิดจากอะไรเกิดจากอากาศร้อนนะครับ เกิดจากอุณหภูมิที่ร้อนนะครับตะไคร่น้ำถึงได้ขึ้น ทำให้ตะไคร่น้ำเหล่านี้ไปจับใบข้าวนะครับ ทำให้ใบข้าวเนี่ยเน่าได้จมน้ำตายได้เพราะว่า ใบข้าวเนี่ยเขาสงเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ ทำให้ใบข้าวเนี่ย จมน้ำตายนะครับวิธีแก้ของผมก็คือ ให้ทุกท่านเนี่ยประคองน้ำนะครับคือให้ใบข้าวเนี่ยโผล่มาจากน้ำอยู่เสมอนะครับอย่าให้มันจมน้ำในหน้าร้อนนะครับ แต่ถ้ามันจะจมจริงๆ ก็ให้ดูตะไคร่น้ำเป็นหลักนะครับถ้าตะไคร่น้ำไม่มีก็ปล่อยจมได้เดี๋ยวมันขึ้นมาเองแต่ถ้าตะไคร่น้ำมี ก็แนะนำว่าให้ปล่อยน้ำให้ใบข้าวโผล่หน่อยนะครับเพราะว่าตะไคร่น้ำเนี่ยมันจะไปเคลือบผิวดินด้วยนะครับทำให้ หญ้าก็ขึ้นไม่ได้นะครับ เหมือน น้ำขุ่น ถ้าใครใช้น้ำขุ่นหล่อเนี่ย หญ้าก็มักจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วถ้าท่วมยอดข้าวข้าวก็จะไม่ขึ้นด้วยในน้ำขุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับก่อนที่ทุกท่านจะใส่ปุ๋ยแนะนำให้ดู ตะไคร่น้ำ แล้วก็ดูว่าน้ำใสน้ำขุ่นนะครับแล้วดูอีกหลักหนึ่งก็คือข้าวโผล่จากน้ำดีไหม ข้าวสามารถหายใจจากน้ำได้หรือเปล่านะครับค่อยทำการใส่ปุ๋ยเพื่อจะได้ไม่เสียปุ๋ยนะครับโดยการปล่อยน้ำทิ้ง เดี๋ยว <coughs> ขั้นต่อไปนะครับสิ่งที่ท่านจะเจอต่อไปก็คือ ก็ตามนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะเจอต่อไปก็ ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็คือน้ำผ่านใส่ปุ๋ยผ่านนะครับ สิ่งที่ท่านจะเจอต่อไปนะครับ ก็คือข้าวอายุ 20 วันนะครับ จนถึง 30 วัน ถ้าข้าวท่านไหนนะครับ เป็นอาการดังนี้ ต้นเหลืองนะครับ ต้นแจ้ ต้นแคะ ต้นแกน ไม่มีอาการตอบสนองต่อปุ๋ย ไม่มีอาการตอบสนองต่อยา ไม่ได้เป็นเชื้อรา ไม่ได้เป็นเพลี้ยนะครับ ดูดีหมดทุกอย่างแล้ว ปลายใบไม่เป็นไร ทุกอย่างไม่เป็นอะไร ใบตั้ง แจ้แคะแกน เหลือง อาการนี้ผมบอกเลยว่า ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ คืออาการเมาตอสั่งนะครับ หรือการหมักดินที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ โดยการรีบทำจนเกินไป การหมักฟางแล้วหมักดินเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าควรจะหมักสัก10วันนะครับ หรือ15วัน ถึงจะทำให้อาการแก๊สในซังข้าว หรือว่าแก๊สในฟางเนี่ยน้อย และอาการ เมาตอซังข้าวเนี่ยจะน้อยลงนะครับ ก็จะแก้ปัญหาได้สำหรับอาการนี้มักจะเกิดกับสำหรับคนที่หมักฟางสดนะครับ หรือว่า เกี่ยวเสร็จเอาน้ำใส่แล้วปั่นเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้หมักไม่ได้แช่ ส่วนท่านไหนที่อัดฟางนะครับ หรือเผาเนี่ยจะไม่เกิดปัญหานี้นะครับ ก็ วิธีแก้ของผมก็ให้ทุกท่านระบายน้ำออกนะครับ หนที่1ช่วงอายุ 20 วันนะครับ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยไปแล้ว แล้วมันไม่ตอบสนองก็ให้ระบายน้ำออกนะครับ ระบายออกให้แห้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รออะไรครับ รอให้ข้าวมีอาการ ดินแห้งมีอาการฟื้นตัวนะครับ ก็คือข้าวเนี่ย เริ่มมีอาการฟื้นตัว แต่ให้สังเกตหญ้าอยู่เสมอนะครับ ถ้าหญ้าเริ่มโผล่เพมาให้รอน้ำทันทีนะครับ ก็ทำแบบนี้สัก2รอบนะครับ ก็คือ 20 วัน 30 วันนะครับ แล้วข้าวท่านจะกลับสู่ปกตินะครับ เขียวตามปกติทุกอย่างตามปกติ เสร็จแล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วทุกอย่างดีแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยข้าวเขียวนะครับ ก็ให้ทำการฉีดยานะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นข้าวอายุสั้นเนี่ยผมจะให้ฉีดยาราคาถูกนะครับ ก็จะเป็นอีมาแมกตินนะครับ บวกกับพิโพนิล นะครับ ก็จะเป็นยาที่ถูกหรืออี มาแมกตินบวก ไทอะมีท็อกแซม นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เลือกใช้เอาแต่ถ้าเมาตอซัง นะครับ ระบายน้ำออก ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องฉีดยานะครับ เมื่อเราระบายน้ำออกเนี่ยแมลงส่วนใหญ่ก็จะไม่มานะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยมีอาการเหลืองแจ้แขกแกนนะครับทำให้ข้าวเนี่ย ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตแล้วใบไม่เขียว แมลงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมากินนะครับ หลังจากเราฉีดยาราคาถูกไปแล้วเนี่ย ข้าวก็จะได้อยู่ประมาณ25นะครับจนถึง30วัน ผมก็เคยบอกเสมอว่าช่วงนี้ข้าวมันจะมีอาการเหลืองนะครับให้สังเกตว่าเหลืองจากเชื้อราหรือเปล่าหรือว่าเหลืองจากการขาดปุ๋ย นะครับ ตอนช่วง 25-30 วันเนี่ย ข้าวเนี่ย จะต้องการยานะครับ ก็ ลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าเป็นข้าวอายุยาวเนี่ยช่วง20วันเนี่ยผมแนะนำให้ใช้พวกเวอร์ทาโกนะครับบวกกับ อีมาแมกตินนะครับหรือว่าเวอร์ตาโกบวกกับพิโพนิลนะครับทำไมเราต้องสั่งให้ใส่บวกเพราะผมเคยบอกแล้วนะครับว่า ถ้าใส่เดียวๆนะแมลงอาจจะไม่อยู่นะครับเลยให้ผสมบวกเข้าไปเพื่อแก้ปัญหา นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับยาแต่ละอย่างนะครับแล้วก็ปัญหาแต่ละอย่างที่เจอ หลังจากหลุดไปถึง30วันปั๊บเนี่ยท่านก็จะเจอเชื้อรากาบใบแห้งนะครับ หรือว่าเชื้อรากาบใบเหลือง หรือว่ากาบข้างแห้งยุบนะครับ ก็เคยบอกแล้วนะครับว่าให้ใส่แมงโคเซปนะครับผสมกับไตรไซคาโซน ในช่วง25เนี่ย นะครับจนถึง30กว่าวัน40วันเนี่ย นะครับจะได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราฉีดแล้วทุกอย่างแล้วนะครับมันไม่เขียวมันไม่อะไรก็แปลว่ามันขาดปุ๋ยนะครับ ให้เติมไนโตรเจนเข้าไปแทน นะครับ หรือว่าปุ๋ยสูตรผสมไนโตรเจนก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก ถ้าอยากได้ผลผลิตก็ต้องใส่สูตรนะครับแต่ถ้าอยากได้ต้นเขียวลำต้นใหญ่โตสูงก็ใส่ไนโตรเจนไป นะครับ ก็เลือกใช้ตามสะดวกนะครับเราไม่ได้บังคับกันนะครับ ก็วันนี้ก็ มาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหานะครับข้าวในฤดูร้อนนะครับหรือหน้าร้อนที่กำลังจะทำกันอยู่นะครับว่าเจออะไรกันไปบ้างหรือคนที่ทำไปแล้ว หลังจากหลุด30วัน40วันเนี่ย ทุกท่านก็จะไม่เจอปัญหาอะไรแล้วครับ ก็จะรู้สึกว่าโล่งแล้วก็จะไม่พบเจอปัญหาอะไรนะครับจนกว่าจะในระยะที่ผมเคยบอกว่า กัดหางปลาทูนะครับนั่นก็คือเพี้ยกระโดดนะครับท่านจะเจอปัญหา เพี้ยกระโดดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันกำลังเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ เพราะว่าฤดูถัดไปที่ท่านทำเนี่ยมันกำลังจะไปสู่ฤดูฝนนะครับ ผลผลิตจะเสียหายเกิดจากอะไรเกิดจากเพี้ยนะครับเกิดจากล้ม ล้มเสร็จเพี้ยก็จะเข้ามากินและก็ทำลายต่อนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับปัญหาข้าวในฤดูร้อนหรือท่านไหนที่กำลังจะปลูกข้าวใหม่ในฤดูร้อนเนี่ย สิ่งที่พวกท่านจะต้องเจอแล้วก็ต้องทำใจไว้เสมอเลยนะครับก็คือเรื่องเหล่านี้ และสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกในคลิปต่อไปนี้ก็คือ เรื่องหญ้านะครับ หญ้าในฤดูกาลนี้จะโตเร็วมากนะครับโตเร็วโตเร็วสุดๆนะครับ แนะนำว่าให้คุมน้ำให้ดี มากกว่าการฉีดยานะครับ น้ำจะช่วยทำให้หญ้าเนี่ยเน่านะครับหรือว่าจมน้ำ แต่ถ้าเราฉีดยาเนี่ยฉีดก็ต้องเลือกใช้ยาที่ดีด้วยนะครับถ้าเราใช้ยาที่ผิดเนี่ยข้าวอาจจะแจ้แดงแล้วก็ตายได้นะครับในฤดูร้อน ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมพูดให้ฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับ